5 อันดับปีเกิด ชะตาตกในดวงเรือนเศรษฐี จะรวยจะมั่งมีไวกว่าคนอื่น มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ดวงไม่ตก คนอุปถัมภ์ สำหรับในปีนี้คือปี 2566 เวลาได้เดินมาถึงในช่วงครึ่งปีหลัง ก็คือช่วงเดือนมิถุนายน ไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับ 12 ปีเกิด หรือที่เรียกกันว่า 12 ปีนักษัตร ก็จะพบเจอและผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป หลายคนประสบความสำเร็จสมหวัง แต่ก็มีอีกหลายคนที่เพิ่งเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว และอีกหลายคนก็มีเรื่องราวที่ผิดหวัง มีเรื่องราวที่ประทับใจ ไม่ประทับใจบ้างปะปนกันไป ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้เริ่มจากเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนธันวาคม จะมีดวงดาวหลายดวงด้วยกัน ซึ่งแต่ละดวงมีผลทางตรงและทางอ้อมต่อดวงชะตาของทั้ง 12 ปีนักษัตร ซึ่งทั้ง 12 ปีนักษัตรในช่วงครึ่งปีหลัง จะพบเจอเรื่องราวของแต่ละปีนักษัตรที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะมีทั้งเรื่องราวที่ดี และมีเรื่องราวที่จะต้องแก้ไขแตกต่างกัน แต่ที่จะพูดถึงกันในคลิปนี้จะพูดถึง 5 ปีเกิด ที่ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง ดวงชะตาไปตกอยู่ในเรือนเศรษฐี ซึ่งจะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น เรียกได้ว่าเป็นดวงดีที่สุดในรอบหลายปี ซึ่งจะโดดเด่นมากก็คือเรื่องเงิน ซึ่งถือว่า 5 ปีเกิด มีดวงด้านการเงินที่ดีที่สุด ติด 1 ใน 5 ของปีเกิดทั้งหมด 12 ราศี หากใครตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว วางหลักฐานในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี โอกาสที่เหมาะที่จะสมหวังสมปรารถนาที่ตั้งใจ มีโอกาสที่จะรวยและสร้างตัวได้ไวกว่าคนอื่น เราจะเริ่มจากอันดับที่ 5 ไปจนถึงอันดับที่ 1 ซึ่งการจัดอันดับนั้นเป็นการจัดและอ้างอิงตามตำราของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น อันดับที่ 5 ปีละกา สำหรับผู้ที่เกิดในปีละกาช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงต้นปีนั้น ผู้ที่เกิดในปีละกามีการเงินที่ไม่ถึงกับติดขัด และไม่ได้มีการเงินที่หวือหวามากนัก มีทั้งรายรับรายจ่ายที่ทั้งสมดุลกันบ้างและไม่สมดุลกันบ้าง แต่ผู้ที่เกิดในปีละกามีบุคลิกพิเศษก็คือเป็นคนขยัน ชอบหาอะไรใหม่ๆทำ ยิ่งหากเป็นช่องทางการทำเงินแล้ว ผู้ที่เกิดในปีละกาจะชอบเป็นอย่างมาก แต่ในช่วงครึ่งปีหลังผู้ที่เกิดในปีละกาจะได้แรงอุปถัมภ์จะได้รับอิทธิพลทั้งทางตรงและทางอ้อม จากการที่ดาวใหญ่ในทางโหราศาสตร์มีการเคลื่อนย้ายด้วยกันถึง3ดวงก็คือดาวพฤหัส ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เกิดในปีละกาได้รับอิทธิพล จะเหมือนได้ยาวิเศษจะมีไฟจะมีพลังจะมีความมุ่งมั่นเกิดขึ้น จะทำอะไรที่เคยติดขัดก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะมีจังหวะชีวิตที่ดีจะมีโอกาสเข้ามาในช่วงเวลาสำคัญ ผู้ที่เกิดในปีละกาจะมีเส้นทางการทำมาหากินที่สะดวก อุปสรรคต่างๆที่เคยกีดขวางนั้น ผู้ที่เกิดในปีละกาจะหลบจะข้ามผ่านมันไปได้ทั้งหมด เรียกได้ว่าในช่วงนี้ ผู้ที่เกิดในปีละกาคิดอะไรที่เป็นเงินเป็นทอง ก็จะได้ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ตั้งใจ แต่สำหรับผู้ที่เกิดในปีละกาต้องระวังนิสัยของตนเอง ผู้ที่เกิดในปีละกาหากอยากได้สิ่งของอะไรก็จะซื้อทันที ซึ่งในบางครั้งอาจจะเป็นการฟุ่มเฟือยอาจจะเป็นรอยรั่วของการเงินที่ผู้ที่เกิดในปีละกาต้องระมัดระวัง ชาวปีละกาจึงถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 5 อันดับที่ 4 ปีวอก สำหรับผู้ที่เกิดในปีวอกในช่วงต้นปีหรือช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีหนี้มีสินจากค่าใช้จ่ายของตัวเอง หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว ซึ่งทำให้หลายๆท่านของผู้ที่เกิดในปีวอกนั้น อาจจะมีการเงินที่ติดขัดฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่หากเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังก็คือช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีวอกจะเหมือนต้นไม้ที่รอคอยน้ำและในช่วงเวลาเดียวกันก็เกิดฝนตกลงมาพอดี ซึ่งดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีวอกจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ที่เคลื่อนย้ายถึง3ดวง ส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดในปีวอกอย่างมาก ผู้ที่เกิดในปีวอกจะได้คนอุปถัมภ์ค้ำจุน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือตลอดเวลา หลายอย่างที่จะต้องอาศัยความสามารถของคนอื่น หรือต้องอาศัยคนอื่นๆนั้น ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอ จะมีคนคอย support อยู่ตลอดเวลา หรืออาจจะได้ญาติที่ดี และกัลยาณมิตรที่ดี และที่สำคัญผู้ที่เกิดในปีวอกจะมีโอกาสสูงมาก ที่จะได้ขายสิ่งของบางอย่าง ที่ผู้ที่เกิดในปีวอกต้องการขายสิ่งนี้มานานแล้ว ผู้ที่เกิดในปีวอกจะได้ขายหรือปิดการขายสิ่งนั้นได้ในช่วงเร็วๆนี้ ซึ่งจะทำให้การเงินของผู้ที่เกิดในปีวอกมั่นคงและแข็งแรงขึ้นอย่างมาก ชาวปีวอกจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 ปีมะเส็ง สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะเส็งในช่วงครึ่งปีหลัง ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีมะเส็งนั้น มีดวงชะตาการเงินที่ดีขึ้นมากกว่าช่วงต้นปีอย่างมาก จากที่เคยมีปัญหาด้านการเงิน รายจ่ายที่มีมากกว่ารายรับ มีความคิดมีไอเดียอยากจะทำกิจการบางอย่าง หรืออยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง ก็เจอกับปัญหาต้นทุนไม่เพียงพอ ไม่รู้จะไปหาต้นทุนจากที่ไหน แต่เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ผู้ที่เกิดในปีมะเส็งจะได้รับอิทธิพลจากการที่ดวงชะตาไปตกในเรือนเศรษฐี เหมือนกับว่าผู้ที่เกิดในปีมะเส็งมองเห็นกองเงินกองทองวางรออยู่ตรงหน้า แต่ไม่รู้จะเดินเข้าไปหยิบได้อย่างไร ช่วงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดี ผู้ที่เกิดในปีมะเส็งนั้นได้แรงอุปถัมภ์จากดาวใหญ่3ดวง มีการเคลื่อนย้าย ซึ่งส่งผลทางความคิดสติปัญญา ให้ผู้ที่เกิดในปีมะเส็งมองเห็นโอกาสต่างๆในการหาต้นทุน หากมีการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารต่างๆ ก็จะมีจังหวะและโอกาสที่ดี มีการทำสัญญาผ่านโดยง่ายไม่ติดขัด ซึ่งอาจจะมีคนที่หวังดีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาประสานงาน ทำให้สัญญาต่างๆอนุมัติง่าย ผ่านลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งการที่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีมะเส็งตกในเรือนเศรษฐีนั้น จึงทำให้งานหรือธุรกิจจะไปได้ดี เห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำ เรียกได้ว่าผู้ที่เกิดในปีมะเส็งจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงนี้เลย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างมาก ชาวปีมะเส็งจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 ปีชวด สำหรับผู้ที่เกิดในปีชวด เริ่มต้นปีมาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายน การเงินของผู้ที่เกิดในปีชวดมีการฟื้นตัวและดีขึ้นกว่าช่วงปีก่อนอย่างมาก ผู้ที่เกิดในปีชวดช่วงต้นปีมีไอเดียมีความคิดต่างๆ ซึ่งหากมีการลงมือทำแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ หรือกิจการอาจจะพอเห็นกำไรอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับมีเงินที่เหลือเก็บเป็นกอบเป็นกำ เรียกได้ว่าพอหมุนพอใช้จ่ายอาจจะเดือนชนเดือน ไม่ถึงกับเดือดร้อนอะไรนัก แต่หากเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังแล้ว ผู้ที่เกิดในปีชวดจะได้แรงบุญใหญ่ จะได้แรงอุปถัมภ์จากการที่ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงได้มีการเคลื่อนย้าย จะทำให้ผู้ที่เกิดในปีชวดได้รับอิทธิพลโดยตรง และคู่ครองของผู้ที่เกิดในปีชวดจะได้แรงบุญตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ที่เกิดในปีชวดเอง หรือคู่ของผู้ที่เกิดในปีชวด เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือกันอยู่ มีโอกาสจะได้เงินก้อนภายในช่วงเร็วๆนี้ อาจจะได้จากมรดกต่างๆ อาจจะได้จากการปิดการขายสินค้า หรือของใช้บางอย่างที่มีมูลค่า หรืออาจจะเป็นจากการได้รางวัลจากการเสี่ยงโชคต่างๆ ซึ่งเงินก้อนที่จะเข้ามานี้จะเข้ามาช่วยให้ธุรกิจหรือกิจการไปต่อได้ และจะทำให้การเงินของผู้ที่เกิดในปีชวดแข็งแรงและมั่นคงอย่างมาก ชาวปีชวดจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่2 อันดับที่ 1 ปีมะแม สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะแมในช่วงครึ่งปีหลัง ผู้ที่เกิดในปีมะแมจะพบจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงช่วงเดือนธันวาคม โดยเฉพาะการเงินถือว่าดีที่สุดในบรรดา 12 ปีนักษัตร ได้อยู่ในเรือนเศรษฐี ดาวใหญ่เสริมดวงชะตาให้คุณถึง3ดวง เงินก้อนไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กหรือเงินก้อนใหญ่ก็พร้อมจะพุ่งเข้าหา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเสี่ยงโชค การได้รับมรดก หรือจะได้เงินก้อนจากคนรัก หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือ ซึ่งในช่วงนับจากนี้ไปจะได้ของใหญ่อาจจะเป็นของที่ชาวปีมะแมมีแล้ว เช่น บ้าน รถ ที่ดิน ซึ่งผู้ที่เกิดในปีมะแมมีโอกาสจะได้เพิ่ม อาจจะดูเป็นของไกลตัวที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะแมแล้ว มีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ ชาวปีมะแมจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 ก็จบไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับ 5 ดวงชะตาของปีเกิด ชีวิตของคนเราจะหวังพึ่งดวงชะตาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความเพียรพยายาม ความมานะอดทน และต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าทุกๆ ปีเกิด ทุกๆ ปีนักษัตร ก็จะประสบความสำเร็จได้เท่ากัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านก่อนใคร